เออ
คนเรียนหนังสือ
เขาเรียนหนังสือล่ะ
เรียนบ้านเฮาก็ได้เป็นครู
เออ
เรียน
เออ
กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้เป็นครูก็มี
เออนั่นล่ะมันก็คือกันนั่นล่ะอันนี้ตัวอย่างนี่คือกัน ผู้มันดีก็ดีผู้บ่ดีก็บ่ดี
ผู้ถือก็ดี
เออผู้ก็ถือนั่นน่ะให้มันถือทุกคนบ่แม่นเด้ คือกันเฮาเรียนวิชาเรียนธรรมเรียนหยังไงเรียนแบบนั้นกันอยู่แต่เรียนบ่ติดก็มี เออคือไปสอบนักเรียนคือกัน เออแบบแบบนี้คือกันล่ะนี่ยา อันผู้บ่ดีก็ให้มันดีไปเนาะเพื่อสุขภาพทุกคนเนาะ
แม่น
อันผู้บ่ดีก็บ่เป็นหยังก็ซื้อไปต่างว่ามันลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เออภาษาฮอมันบ่แพงดอก
ครับ
แต่ไปหาหมอ สามหมื่น สี่หมื่นพุ่น
แม่น
อันนี้ภาษาบ่ฮอ
อืม
สองพัน เนาะ
โอ้ย
แม่นบ่ล่ะ
เพราะว่ากินประจำอยู่มันเข้าท่าดี
เออกินประจำเนี่ยมันพอกินอยู่
มันเป็น
ตั้ม
บ่มีน้ำตาลบ่มีน้ำตาลสองมันเป็น
เสีย
สกัดจากเกสรดอก
บางคนเสีย
สมุนไพร
เสียสองแสนสามแสนกับบ่เศร้าไปซื้อยามัน
อืม
สองร้อย เศร้าซ้ำก็มี
หันมาทาง
อืม
เออยาตัวนี้
ลูกค้านำแหน่แหมคือว่าเออการ
มันมันถือ ถือไปถึงวันน่ะอันน่ะ
เพราะบริบริษัทนั่นเอาเอาไปฮอนนะ
เออ เพื่อสุขภาพน่ะดีๆละดีดีดีได้ขายยาไปนำ
น้ำตาลเยอะเอามา ของของโสมมันเอาไปฮอน
มาเอาเด้อเพิ่นจะเอายานี่
บริษัทเยอะ
ยาสุขภาพ เนาะพระกินดีพร้อม
การแนะนำ หากินดี
กินแล้วนอนหลับดีฝันดีพร้อมได้เรียกก็ดีก็ว่าที่มียาตัวนี้ เออ
ครับผม
อ้าว
บ่ได้แล้วอาจารย์ได้กันได้ก็ดีไปว่าโอ้มันคือดีตัวนี้
พระโฆษณา กินบ่แม่นกินแล้วมานอนเด้
อืม
กินดีนอนดีหลับดีฝันดีได้เรียกพร้อมนี่
อืม
มันมันถือสุขภาพของไผของมันถ้าผู้บ่เคยกินเทื่อ ถ้าบ่เคยกินนี่กินแล้วนอนบ่หลับก็มีผู้กินประจำกินแล้วนอนงาบงาบ
อืม
บ่พอสามนาที ฝันดีพร้อมมาทันเนาะ
อ๋อ
โฆษณาขายยาให้พร้อมนี่
ค่ะ ขอบคุณครับ
แม่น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 
วันนี้มีมีมีคนยืนยันอยู่เนี่ยเป็นธุระกับอ่าเนี่ยลุงพลเนี่ย ลุงพลกาแฟโสม
กินได้ตลอดอาจารย์บ่มันบ่เลี่ยน
แม่นแม่น
เดี๋ยวที่เป็นให้ลุงพลนี่แหละเป็นธุระพยานเอาลองเบิงลองเบิงครับลองเบิง
อืม
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่
นะครับ
ครับ
หามันงามเนาะหามันดีก็ลองเบิ่ง
ครับผม
ว่ามันโฆษณาขายมันดีล่ะก็สิบอก อืม